มันกำลังมาจ้ะเอ
แม่น้
ย
อุ้ย ดอกงามอี สีแท้มันครับ
ปาดโผดโผดแท้อ้ายดอก
ดอกดอกข้างหลังแห่งใหญ่เลย
ไส นี่บ่
อืม
คู่เพิ่นเด้นี่
แม่น
อู้
อุ้ย
ยแฝด เลย
คักเนาะ
อุ้ย สองดอกเนาะจ้ะ
งาม
ทอกันเลยอุ้ยสี กินขาดแฮงเนาะ
สี สีงามสีแดง
แต่ละดอกเนาะจ้ะ เอาดอกหนึ่งหน่อย
อืม
ดอกหนึ่งเอาไว้ สองดอกโกหักเนาะจ้ะ
เฮ้ยบ่มีเปรี้ยวมีแมงเลย งามคัก
แม่นจ้ะ เออเห็นแต่หลังสองดอก
สองบ่
สอง อู้โผดโผ
อืมเปิดเลยให้งาม
ขาเห็ด
งามครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พา พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านทุกคนครับผมเข้าป่าหาเห็ดครับผม
แม่นจ้ะ
ครับมื้อนี้ขอบรรยากาศไต่เด้อครับ มากลางคืนเนาะ
มาแต่ เด็กเนาะจ้ะ
ครับมาแต่ตีสี่เนาะตีสี่กว่าๆครับผม
แม่นจ้ะ อาจจะสิโศกสิมันมาเนาะจ้ะ
ครับผมเพราะว่าหมู่เมื่อวานนี่ก็ไปหาใส่หมองเนาะ
แม่นจ้ะมาพอกันในเสาร์วันที่สิบ ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ
ครับผมพิกัดหมายครับผมบ้านสังหอมเด้อครับหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ไปลุ้นไปชมน้องลุงน้ำหลานครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปเลยจ้า
ไปเลยครับให้ไปลุงในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับผมเข้าไปในป่ากอนี่แหละครับ
ก็แดงเด้อจ้ะ
ดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะ
ไงเนาะน้องพิน
แม่นจ้ะ งามๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ใหม่ๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ
อุ้ยสีเพิ่น
สีงามครับ
แม่นจ้ะ
เก็บเลย ผิวมันก็เริ่มแตกแล้วเด้อครับดอกมันเพราะว่า
ขาดน้ำแล้วเนาะจ้ะ
ครับอากาศแห้งนะ
อุ้ยดอกนี่
งามครับเนาะ
แม่นจ้ะ บานใหม่ๆเด้อจ้ะปาดขาเพิ่น
แม่นครับ ขาหมกดีเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยสองดอกเลยอ้าย กำลังหมุนเนาะจ้ะ
แม่นครับ
งามนะจ้ะ
แม่นครับ
บ่ทันขึ้นสีเนาะจ้ะ
แม่นครับ
มันเป็นแห้งบ่อ้าย
อืม อู้ดอกงามแฮะ
แม่นจ้ะ อุ้ยสีเพิ่นนี่ดอกหนึ่ง นี่นี่นี่
แตกแปดเนาะ
แม่นจ้ะ มันจะตูมงามๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ
หลังแตกหน่อยๆเนาะจ้ะ
แม่น แตกแล้วครับช่วงนี้
แม่นจ้ะ
เริ่มหนาวแห้งเติบเลย
โอ้ยดอก ใหญ่ๆงามๆเนาะจ้ะ เบิ่งขาเพิ่นเนาะจ้ะ อุ้ยสี่ห้าดอกเนาะจ้ะ
แตกเบิดเลย
แตกแล้ว เริ่มแห้ง
แต่ก็ยังงามอยู่ครับ
แม่นจ้า บานใหม่ๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ อู้เห็ดกอแดงเป็นเห็ดรังแตกแล้วครับ
แตกแล้วเนาะ
กำลังหมุนเด้อครับดอกนี้ ยังแข็งดีเด้อครับนี่
บานบักใหญ่เนาะจ้ะ
แม่น
มันกำลังเนาะจ้ะเฮ
แม่น้
ย
อู้ย ดอกงามอีหลี
ขาบักใหญ่เด้อ
ตอนนี้หวานแล้วเด้อครับกอแดงหวานแห้ง ดอกงามครับ
แตกรายงานเลยเนาะจ้ะ
อืม หนาวคนหนาวมันก็แตกคือกัน แตกคัก
ออกดีคักเนาะ
อืม เริ่มแห้งเด้
มาขอหน้าแหล่เนาะจ้ะ
มาขอนาแลคนสวย
หน้านวล พอกันตอนบานเนาะ
เอาขั้นตอนหมู่บ้านไปใส่ตุ่ม โอ้ไปใส่หม้อ
แข็งดีเด้อจ้ะฝนบ่ห่ำเนาะจ้ะ
นี่นี่ดอกนี้
น่ะ
เลยไปแล้ว
หึ
นี่นี่ อืม
นั่นอ้าย อู้แม่นเบิดเต็ม
แม่นเบิด
ข้านเอาเลยล่ะ
ข้านเลย แม่นมันหู
เออ
นี่ เห็นไหม
อีแม่นจังซี่
โอ้แม่นเบิดเลย ยังมีดอกงามอยู่
โอ้ยพุ่น ยังใส่ใส่ โอ้ยพี่
เก็บเลย
เสียดายแต่เพิ่นบานก่อนเนาะ
วะม่วนนี่คือจังหนุ่มอยู่
อืม นี่ก็นุ่ม
บ่ โอ้โห มันละ
โอ้ยเป็นจุ่มเลยอ่ะ
เปิดเปิดซะก่อน
ดอกยังแข็งดีเนาะจ้ะ
เศร้าเลยเศร้างาม สีแท้มันครับ
ตูมเพิ่นหน่อยเนาะ
อืม
นี่
ขาแน่นดีครับ อืมงามครับ
หักใหม่กันเลย นี่
งามเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ อุ้ยสีเพิ่น
งามครับ
อุ้ยขา อืมตูมเพิ่น บานใหม่เด้อจ้ะ
งามเนาะ
ก็อ่อนเนาะจ้ะ
ก็หน่อยครับ
เอาบ่ได้เหี่ยว มาเลย
ได้บ่ น่าแลเด้อครับ
แม่นจ้ะ
สมบูรณ์คักยังวะ
ดอกใหญ่เนาะ
อืม
ตัวนี้เอาบ่ได้ อุ้ยสี
สีงามเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกดอกหนึงครับ
โผล่โผล่ใส่อายดอก
ดอกดอกข้างหลังแห่งใหญ่เลย
ไส นี่บ่
อืม
คู่เพิ่นเด้นี่
แม่น อืมดอกงาม
อู้
โอ้ย
แฝด เลย
คักเนาะ
ตูมเพิ่น
อืม
อุ้ย สองดอกเนาะจ้ะ
งาม
ทอกันเลย อุ้ยตูมนี่
งามเนาะ อืมดอกงาม ขาตันตัน
อุ้ย
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ขาใหญ่ หลังแตกแห้ง
อุ้ย อุ้ยสี กินขาดแห้งเนาะ
สี สีงามสีแดง
แต่ละดอกเนาะจ้ะ เอาดอกหนึ่งหน่อย
อืม
ดอกหนึ่งเอาไว้ สองดอกโกหักเนาะจ้ะ
เฮ้ยบ่มีเปรี้ยวมีแมงเลย งามคัก
แม่นจ้ะ เออเห็นแต่หลังสองดอก
สองบ่
สอง อือโผดโผ
อืมเปิดเลยให้งาม
ขาเห็ด
งามคัก
โอ้ยผมนี่มันคัก แต่ละดอกนะจ๊ะ
แม่น
เด้อจ้ะ
แม่นครับ ครับผมในเวลาอวยแล้วเด้อครับแจ้งเลย แจ้งแล้วก็อวยเลยแล้วครับเพราะว่าเขาทุกไม้แล้วครับผม
โศกมานอยู่เนาะจ้ะ
ครับ เพชรก็ได้หลายเติบครับ
เป็นเห็ดกอแดงเห็ดหน้าแหลเนาะจ้ะ
แม่นครับ
หน้าแหลเล็กน้อยเด้อจ้ะ
ครับสุดยอดก็มานมัน มานก็ สุมือเนาะ
แม่นจ้ะ
มันนี้มาก่อนมูครับผม หาอยู่หากินมันนี้ก็มานสุดยอด กอแดงงามงามมือนี้
นี่แต่ดอกหมกๆเนาะจ้ะ
ครับนี่
สีสด
สีสดสีแดงงามเข้มดีครับมือนี้ สุดยอด แต่ว่ากะ ถือว่า มานอยู่ครับมือนี้เดี๋ยวเต็มตาเต็ม นี่อยู่
ๆแต่ว่าก็ยังห่างคือเก่าเนาะจ้ะ
ครับก็ห่างอยู่ ก็พอได้เล่มเนาะ
แม่นจ้ะถ้าดูยางเนาะ
ครับแต่ว่า
ก็พอได้แกงอยู่เด้อจ้ะ
ครับต้องเขาก่อนก่อนมูจังสิพอได้พอ เต็มตาเนาะ
แม่นจ้ะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกๆการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ขอบพระคุณทั้งในและต่างประเทศครับผมก่อนเสียเวลาพาจากกะขออำนวยไว้ใช้พญายใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม มีความสุขความเจริญเด้อครับกินเงินให้ได้เงินคิดทองได้ทองครับผมสมความมาตรปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนครับผม อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ